โอ้โหดูฮะ กระเจียวหวานหรือว่ากระเจียวพันธุ์เกษตรของ สวนสองเทพเรานะ ก็สั่งมาปลูกกัน อันที่จริงเป็น กระเจียวที่กินได้นะ แต่เรามาปลูกประดับฮะเอามาดูดอกกัน ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับฝนตกไปไหนมาได้นะ ออกไปหาเห็ดไม่ได้นี่แหละ ก็พาชมสวน ดอกกระเจียวของเราเลยนะนี่ปลูกไว้ริมสวนกล้วยเนี่ย นี่ก็คือดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวหวาน สายพันธุ์ของ เกษตรนะสั่งมาจาก บ้านสวน10 แสนที่กาฬสินธุ์นะเอามาปลูกไว้ในสวนสองเทพเรา ก็สามารถปลูกได้นะ อันนี้เป็นปีที่2แล้วเก็บต้นพันธุ์ไว้ปลูกนะเก็บหัวไว้ เดี๋ยวดูกันว่างามขนาดไหนฮะ สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็ ไปไหนไม่ได้ครับฝนตกนี่ฝนกำลังตกปล่อยๆกันอยู่นะ ก็เลยพามาชม สวน ดอกกระเจียวเราสักหน่อยนะ ก็เป็น กระเจียวพันธุ์เกษตรนะหรือกระเจียวหวานนะก็สามารถที่จะทานดอกได้ ก็สั่งมาจากกาฬสินธุ์นู่นแหละฮะนะ จากบ้านไร่10 แสนบ้านสวน10 แสนนะ เราก็ส่งมา3 กิโลแล้วก็มาเนี่ยมาปลูกในสวนสองเทพเราเนี่ย ปีที่2แล้ว ปีแรกก็ เนี่ย ได้ผลผลิต งามอยู่แต่ไม่ได้กินฮะ ประดับกันอย่างเดียวเนี่ยมีความสุขได้เห็นดอกกัน คือ ดินมันน้ำมันไม่ค่อยดีด้วยนะ ก็เลย ดอกไม่เยอะนะได้ต้นละดอก2 ดอก ปีนี้เลยย้ายมาปลูกเนี่ยใกล้ๆน้ำนะ ริมสวนกล้วยเนี่ย ปลูกริมสวนกล้วยเลย เทพมิตรดูแลอย่างเต็มที่ปรับปรุงดินอย่างเต็มที่นะ แต่ก็ ปลูกไม่ได้ห่างนะปลูกทีอยู่ สวยงามครับสวยงามดอกเขาจะออกสี แดงๆนะ แต่นี้ เป็นกระเจียวขาวนะเทพมิตรหลงนะหลงเอามาปลูกเนี่ย ตัวนี้กระเจียวขาว เดี๋ยวคอยดูดอกกันนะดินดีน้ำดีปีนี้เทพมิตรดูแลอย่างดี นะเดี๋ยวจะได้เห็นดอกกระเจียวกันนะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลย อันที่จริงเขาต้องปลูกเป็นคูนะเป็นคูแล้วก็เพื่อให้ ดินเขาชุ่มแล้วก็จะได้ออกดอก ดีๆนะแต่ปีนี้เราลอง มาลุ้นกันว่า จะออกเยอะหรือเปล่า นะเพราะปีแรกออกไม่เยอะนะ กอละ ประมาณ 2-3 ดอกแค่นั้นเอง นี่ก็เป็นการเรียนรู้นะว่าเราสามารถที่จะ ปลูกเป็นสวนได้เยอะๆไหมนี่นาเล็กก็เรียนรู้ตรงนี้แหละนะก็โดยการทดลองเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะ ถ้าเราทำได้ต่อไปเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกตาม สวนของเรานะแทรกกับ การปลูกไม้ยืนต้นอย่างอื่นนะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องของ เกษตรนะแบบ เชิงรวมนะไม่ใช่เชิงเดียว ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่น้อยๆก่อนนะลองทดลองก่อนไม่ใช่ว่าเรา เห็นอะไรเขาบอกว่าดีดีดีก็ จัดการ ตามเขามันก็ ไม่โดยไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยอะไรก็ทดลองแบบนี้ ปีที่2แล้ว ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะว่าผลผลิตจะเป็นยังไง แล้วปีนี้น้าเล็กจะเอากระเจียวไป นะทำอาหารนะมีเมนูให้กินกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ